วันนี้สูตรย่างไม่เหมือนใครใช่ไหม
นะ ถือย่างครับ
ถือย่าง
ถือย่างไม่ได้วางย่าง
ครับดูน้ำมันหยดติ้งติ้งเลยครับ นี่เรารักสุขภาพ วันนี้ดีเจหนุ่มช่องพ่อค้าพาตะลุยถ้าอยากฟังเพลงอะไรก็ ขอกันเข้ามาเนาะ request กันเข้ามานะครับผม
ค่ะ
วันนี้พ่อค้าพาตะลุยตามใจ FC ทุกคนนะครับ
One, two, three, come on!
วันนี้มาเยี่ยม Love Radio นะครับผม พี่เจสวัสดีครับ พี่นายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อกำลังย่างถ่านเอ้ย
โอ้
ก่อไฟครับ
เจอกำลังย่างถ่านเจอนานแล้วคิดถึงครับ
คิดถึงเหมือนกันวันนี้
ครับมาเยี่ยมมาแวะหาเนาะ แล้วก็ว่าจะมาสมัครเป็นดีเจพอจะมีตำแหน่งว่างให้ไหมครับ
ครับผม ตอนนี้กำลังว่างอยู่ครับ on air เข้าห้องอัดได้เลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะ
ใช่ไหม โอ้โห นี่คือ
ให้เสนอ
ดูเขาสถานีเขามีสเตอริโอที่เป็นแบบ
รุ่นแรกครับรุ่นแรก
ดูเนี่ยครับ
อันนี้ของแท้ครับ
แล้วบางคนเนี่ยที่ทีนี้ประจวบเหมาะสมมุติว่ามีโรคประจำตัวอยู่
ดู นี่นะครับสถานีใหญ่โตนะครับ
แล้วก็ทาน
แต่ว่าเครื่องรับสัญญาณเขานี่แบบน่ารักมาก
เปิดเข้าไปข้างใน
นะครับ ฮะ เยี่ยมชมมิจิพาเยี่ยมชมหน่อยสิ เป็นไงบ้าง
ค่ะ ต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ
อ๋อฉีดหน้าเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ
จึ๊ดจึ๊ด <laughs>
โอ้โห นี่คือตอนนี้ประจำอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ไม่ไปหานี่คือประจำอยู่ที่นี่เลย
มันยุ่งช่วงนี้ยุ่งใช่
ใช่ไหม ได้ยินข่าวว่านักร้องมา
ถูกต้อง
เคยชวนไหมเนี่ย
เอา
โอ้โห มีสาวๆมานี่ไม่คิดจะชวน
เสาร์อาทิตย์อะพี่หนุ่มไม่ว่าง
เซ็ง
ส่วนใหญ่เขาจะมาเสาร์อาทิตย์
ได้ยินว่ามีนักร้องจากค่ายไหนมานะ
ก็มีหลายค่ายอยู่นะคือค่ายที่เกิดใหม่ๆอ่ะพวกนักร้องหน้าใหม่เยอะ
ใช่ไหม ครับ ให้เราช่วยโปรโมทอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เสียดายพี่จิไม่ชวน <laughs> งานเขาวันนี้มาเยี่ยมพี่จิถึงที่เลยนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมอาจจะขอพี่จิมานั่งทำรายการอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
พี่จิตอนนี้รับยิงโฆษณาอะไรไหม
มัน รับ
รับอยู่ใช่ไหม
รับเยอะเลย
ใครสนใจเอามาบอกเบอร์โทรหน่อยแล้ว
0945964591ค่ะ
ครับ ถ้า
โฆษณา ร้านสินค้าได้หมดเลยแต่ว่าต้องมีใบอนุญาตโฆษณา
ใช่ไหม
แค่นั้นเอง
สินค้าเอาง่ายๆว่าสินค้าต้องถูก
สินค้า ถูกต้องตามกฎหมาย
ต้องตามกฎหมาย
ใช่ค่ะ
ถ้าพวกอาหารพวก อะไรนะเครื่องสำอางเนาะ
ก็มีอย. เรียบร้อยใช่
ครับ ถ้างั้นเราถ้าไม่มีเราไม่ทำให้ใช่ไหมยังไงมั่ง
ค่ะ ไม่อนุญาตไปลองนั่งอ่ะเนี่ยหูฟังอยู่นี่
อันนี้คือเอาไว้นั่ง
หูฟังอยู่นี่ค่ะ
อันนี้สำหรับใครเนี่ยครับ
สำหรับคนตัวเล็กพี่หนุ่มก็นั่งตรงเก้าอี้ตัวนั้นได้
อ๋อ อ๋อนี่ใช่ไหม
นี่ค่ะ
อืม
เปิดไมค์พูดได้เลยใช
ประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
่
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ <chuckles> คอมพิวเตอร์ก็อยู่ตรงนั้น
สุดยอดครับ ใช่ไหม
อืม เปิดคอมพิวเตอร์ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอามือ
ครับ
ไปจิ้มเมาส์นิดนึง
อ๋อนี่ใช่ไหม
อืม
ประมาณนี้
นั่นแหละ
อ๋อสวัสดีครับผมนะครับ
<chuckles>
วันนี้ดีเจหนุ่มช่องพ่อค้าพาตะลุยใครอยากฟังเพลงอะไรก็
อืม
ขอกันเข้ามาเนาะ request กันเข้ามานะครับผม
จ้ะ
วันนี้พ่อค้าพาตะลุยตามใจ FC ทุกคนนะครับ ช่องอะไรนะพี่จิของเรา
93.75 Love Radio มีนบุรีจ้า
93.75
ค่ะ
Love Radio โอเคครับผมยอดเยี่ยม เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนเนาะ
โอเคจ้ะ
ค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ
เตารุ่นนี้เพิ่งจะขุดพบ ประมาณสักอายุได้ประมาณสัก
คือถ้าเอาหม้อแม่นาคมาวางในปุ๊บนี่โอ้โหแบบคู่กันเลยนะ
ใช่ฮะ
เก่าเก็บจริงๆเลยดูครับเตาถ่านแบบโบราณจริงๆ
เก่าเก็บฮะ อย่า
โบราณมาก
โดนแรงไม่ได้นะครับนี่
โอ้โหจะได้กินไหมเนี่ย
ต้องเอาลวดมัดเลย
ต้อนรับด้วยเมนู ไส้หมูนะครับไส้หมูอ่อน นะครับบรรยากาศดีเลยนะครับผมเนี่ย นี้เราจะทำอะไรครับอยู่ในเนี่ย
อันนี้เป็นไส้ย่างนะครับ
ไส้อ่อนเนาะ
ไส้อ่อนไส้อ่อน
เราจะไปย่างใช่ไหม
ครับตัวนี้กำลังหั่นเพื่อที่จะให้เป็นชิ้นย่างพอคำครับ
เฮ้ยเราต้องย่างใหญ่เลยแล้วค่อยมาหั่นเราไม่ใช่เหรอ
เอาสูตรนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะหล่นไง
อ๋อ
มันจะหล่นหีบอ่ะ
อ่ะลอง
ใช่ มันจะเลอะนะเนี่ย
ว้าบนะ ว้าบ ถ้าไป
ในนี้มีสูตรไหมครับเนี่ย
มีฮะ
สูตร
สูตรต้องหั่นแรงๆอะครับมันถึงจะขาด
อ๋อ
สูตรเนี่ย
ต้องใช้มีดหั่นด้วย
ครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับนี่
เอาเด้เอาถ่านสูตรโบราณเรา
แบบโอ้โห แจ๋วเลยฮะ
กำลังดีเลย
ย่างไฟแรง
บรรยากาศใช้ได้
นี่เป็น เตาโบราณนะเพิ่งขุดพบเมื่อ
คู่กับแม่นาค
หม้อยังไม่เจอ
เออ
ตอนนี้กำลังหาหม้ออยู่ มีแต่เตาอยู่ครับตอนนี้
<laughs>
นี่ถ้าร้านทั่วไปก็ประมาณสัก200ได้เนาะ
โอ้ยไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
ครับไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงเหรอ
ครับวันนี้ตีไปสัก100
100
ครับ100
แต่ที่เรา
อาจจะแพงกว่านั้นสักหน่อย120ครับเพราะว่ามันต้องมีน้ำจิ้มด้วยนะ
อ๋อ
ครับน้ำจิ้มมันอาจจะแพงที่น้ำจิ้มรสเด็ดเขาแหละ
ครับ
เพราะผมเห็นร้านอื่นไหนขายก็บอกว่าน้ำ ไส้หมูย่าง
น้ำจิ้มรสเด็ดทุกร้านเลยฮะ
น้ำจิ้มรสเด็ดนะใช่
รู้สึกว่าจะเป็นพี่น้องเดียวกันเปล่าไม่รู้
เออ
ทุกร้านเลยรสเด็ดเลย
เออรสเด็ดหมดเลยแต่ไม่รู้ใครเด็ดกว่าใคร
อ่า เนาะ
ย่างกันสดๆเลยมานะครับผมมีในชวน FC เราหน่อยครับ
ก็นะครับ อยากจะเชิญชวน FC ทุกท่านนะฮะได้มาร่วม จัดปาร์ตี้หรือมาคุยเฮฮาสังสรรค์อะไรกันก็ได้นะครับ
ครับ
ที่นี่เลยนะครับ
ทุกวันนี้เฝ้าสถานีอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ครับผมก็ทำอยู่กับสถานีวิทยุครับแล้วก็มี
ครับ
กิจการธุรกิจส่วนตัวอีกหลาย ๆ กิจการนะฮะ
ครับ
แต่ที่นี่เราก็อยากจะให้ FC มาได้ชมกันทุกวัน
ครับ
หรือใครมาเที่ยวก็ได้ครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับครับที่รามคำแหง 170
หรือใคร หรือ หรือใครมีสินค้าอะไรที่อยากโฆษณาแต่ว่าต้องถูกต้องตามกฎหมายนะ
ครับผม ครับมีใบคออย.รับประกันครับเข้ามาพูดคุยกันได้ครับเรา
ครับ ครับ ครับถ้าบอกมาจากพ่อค้าพาตะลุยนี่มีส่วนลดเลยใช่ไหม
ครับผมจะลดให้จาก
นะ
50% เป็น
คือ
25% ครับ
อือห
เอ้ยไม่ใช่คืรับ 75 ครับ
อ
อันนี้หยอกนะครับอันนี้หยอก
หยอกกันเล่นครับโอ้โห
ครับ ก็เชิญกันมา เอานี่ครับ โอ้โห เป็นไงครับ น่ากินไหม
สุดยอดเราจะมีน้ำจิ้มรสเด็ดไหมเนี่ย
มีครับกำลังเอารถเราไปซื้ออยู่เดี๋ยวรอรถเด่นมา
ใช่ไหม สีสันดีมาก
นะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับพี่หนุ่มพ่อค้าพาตะลุยนะครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้ผมมาเยี่ยมพี่วินัย
ครับผม
Love Radio นะครับ
ครับ
ขึ้น 93.75 นะครับ รามคำแหง 170 แยก 9 นะครับใครสนใจโฆษณามีสินค้าแล้วต้องการโฆษณานะครับเข้ามาคุยกันนะครับผม
ติดต่อมาได้โดยที่พ่อค้าพาตะลุยได้เลยครับ
ครับติดต่อที่ช่องพ่อค้าพาตะลุยได้นะครับเป็นสื่อกลางให้นะครับผม อันนี้สูตรย่างไม่เหมือนใครใช่ไหม
ฮะ ถือย่างครับ
ถือย่างอ๋อ
ถือย่างไม่ได้วางย่าง
ครับดูน้ำมันหยดติ้งติ้งเลยครับ
อืม
นี่เรารักสุขภาพนะครับเราไม่กินของมัน
เราไม่กินของมัน แต่ถ้าอันไหนมันเราก็เอา เอ้ย เราก็กินนะฮะ 2 เดือนป่ะ
ที่ไม่ได้เจอกัน
ถึงเหรอ
อันนี้อะไรนะห่อเหรอ
ถึงว่า อันนี้ห่อ
เมี่ยง
ห่อเมี่ยงใช่
ฮะ
เมี่ยงปลาเผายุงอ่ะ
ไหม
พี่แก้มอื้อหือ
ไหนลองชิมให้ดู โอ้
เดี๋ยวไม่ออก
เมนูต่อไป ปากเป็ดย่าง
ปากดัก
ปากดักดัก
ปากดัก ปากดักย่างฮะ
นี้
ทอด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 
ทอดเนาะ
ทอด
ผมว่าทอดมันจะกรอบไง
ใช่ กินง่ายกว่าย่าง
กินได้ด้วยใช่ หมักเกลือสักหน่อยนึงเนาะ หรือว่าไม่ต้องหมัก ไอ้ตรงนี้มันเหมือนฟันงูเลยอ่ะพี่เนี่ย
นะฮะ
นะ เนี่ย
คล้ายๆเขี้ยวงู
ใช่ไหมคล้ายเขี้ยวงูเลยเนี่ยครับ ตับเป็ดทอด โดย
นี่นะฮะ
โอ้โห คุกวินัยแล้ว
อันนี้เขี้ยวคนนะฮะ
มาถึงถิ่นถึงที่แล้วนะครับเรามาดูการทำงานของดีเจกันนะครับผม อันนี้อยู่ช่วงรายการไหนนะครับ
อ๋อตอนนี้เป็นรายการเพื่อสังคมของสมาคมสื่อข้าวสะอาด ครึ่งชั่วโมง
คือตอนนี้ยังขอเพลงไม่ได้
ก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเปิดเพลงให้ละ
ใช่ไหมโอ้โห
18:30 น.เราจะเปิดเพลงลูกกรุงเพราะๆเอาอะไร
ลูกกรุงนี่คือแบบไหนนะพี่ผมก็จำไม่ได้นะว่าแล้ว
ก็ ก็อย่างแบบกาวใจไพจิตรลัดดาวิยการอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ โห ผมจะขอเพลงอะไรดีวะนะถ้าอย่างนั้นนะ
อรวีสัจจานนท์ สนามอารมณ์
ถ้าอย่างสอนเพชรสอนสุพรรณนี้คือลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
แต่ก็มี
มี
สลับได้
เอาไหมขอเพลงสอนเพชร
นี่ผมขอ ผมขอเลย
สอนเพชร
สอนเพชรเพลงไหนดีวะ
สอนเพชร
มีสักวันหนึ่งผมจะมาทำรายการสดคู่กับพี่จิ
ได้ <laughs> มีคนฟังไหม
<laughs> คอยดูนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องพ่อค้าพาตะลุยออนแอร์
ใจจะขาดไหม
ก็ได้ครับ นี่ครับผมท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมขอเพลงให้เลยนะ สอนเพชรสอนสุพรรณนะครับนี่คืออยู่ในช่วงของเพลงลูกกรุงนะครับผมแต่ว่าผมจะแทรกลูกทุ่งเข้าไปนะครับ
อืมมีอะไรอีก
สอนเพชรสอนสุพรรณ
ยอดรักสลักใจไหม
ก็ได้ครับอะไรนะสาริกาไหลลัง
เอา เวจีเอา เอาเวจีใจดีกว่าเพราะดี
แล้วก็เสรี
เดี๋ยวนี้ลูกสว่างใช่ไหม
ครับกล่อมอะไรนะกล่อมโลกปะ ชื่อเพลงอะไร คนกล่อมโลกปะ ประมาณนั้น
ไม่แน่ใจ นะ
วันนี้เราบุกเลยนะครับบุก คลื่นพิจิเลยนะครับ Love Radio นะครับคลื่น 93.75 นะครับ ไม่เคยได้ยินอาจจะได้ยินครับแต่ว่า อาจจะไม่คุ้นมากเท่าไหร่
หรือว่าอย่าง
แต่ถ้าอย่างสายันยอดรักเนี่ยก็โอ้ได้อยู่นะฟังได้อยู่ ถือว่าเราทันอยู่ ครับแต่ถ้าแก่ไปมากกว่านั้นก็ไม่เท่าไหร่ แก่มันก็จะเป็นสอนเพชรเนาะ แล้วก็ใครอีกที่ชอบร้องเพลงพูดอ่ะเขาชื่ออะไรนะดาวบันดอนหรือใครนะ
อ๋อ นี่แบบออสโมเอสป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดาวบ้านดอน
ถึงพูด เพลงลำวงเหรอ
ไม่ครับนักร้องนี่แหละรุ่นนี่แหละ ถ้าจะฟังผ่านแอปนี่คือเป็นแอปอะไรนะ
ก็แอปพลิเคชันฟังเพลินพิมพ์เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store พิมพ์ว่าฟังเพลินแล้วก็โหลด สามารถฟังได้ทุกคลื่นทั่วประเทศไทย
ชื่อแอปฟังเพลินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สามารถโหลดได้ที่ Play Store ได้เลยใช่ไหม
App Store กับ Play Store ใช่
อ๋อเจ๋งมากเลยครับ
ก็เลือก Love Radio นะอย่าไปเลือกชื่อคลื่นอื่นนะ
แต่ต้องไปเลือกที่ Love Radio ขึ้น 93.75 นะครับเมกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้เป็น FM หรือ AM นะพี่เจ
FM ค่ะ
FM นะ พามาดูสดๆเลยนะครับก่อนที่ผมจะไปนั่งดริงก์ต่อนะครับ โอเคงั้นผมไม่รบกวนพี่จินะเดี๋ยวผมรอฟังเพลงข้างนอกนะครับ ได้เวลาพอสมควรเนาะพี่นายเนาะ
ครับผมวันนี้
ครับ ก็จะอำลาพาจากครับ
ครับผมยังไงก็ขอให้พี่โดมช่องทางของ
เนาะ
YouTube ของพี่ขอให้ยอดไลค์เป็นล้านๆนะครับครับสวัสดีครับครับผม
สาธุครับสาธุครับฝากด้วยนะครับผมฝากด้วย โอเคนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องพ่อค้าพาตะลุยด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปลาดีเจสาวคนสวยนะครับพี่มิจินะครับผม พี่มิจิก็ จะกลับแล้วนะครับ
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술.